วันนี้จะมาขออนุญาตฝอยนิยายเรื่องปีศาจตัวน้อยในวันนั้นคือชายคลั่งรักในวันนี้ เนื้อหานี้มีการสปอยนะคะ สปอยแบบอวยๆด้วย คือเธอเรื่องนี้มันเป็น light novel อะซึ่งบอกตามตรงว่าฉันเป็นคนที่ไม่ได้ตาม light novel เลย เป็น feel แบบคือ <laughs> จะบอกว่าประสบการณ์การแบบว่า first impression กับไอ้คำว่าได้รู้จักกันแบบเป็น light novel อะ มันไม่ค่อยถูกจริตสักเท่าไหร่ ก็คือค่อนข้าง bias ไปถึงขั้นแบบ อคติอะไรเงี้ย คือแบบว่าเพราะว่าครั้งแรกที่ฉันได้รู้จักคำว่า light novel ใช่ไหมแบบก็คือในแก๊งการ์ตูนอะบอกอายุเลย <laughs> บอกอายุโคตรๆอะอะไรเงี้ยที่แบบเวลาแก๊งการ์ตูนมันจะขาย light novel อย่างงี้ใช่ป่ะแบบเรื่องใหม่ออกมาอะไรอย่างงี้ ทีนี้ ก็ช่วงนั้นก็จะมีเพื่อนที่เขาแบบ เป็นโอตาคุเขาก็จะหยิบ light novel มาอ่านบ้างอะไรบ้างฉันก็แบบเออนี่ป้าที่เขาเรียกว่า light novel อะไรเงี้ย ฉันก็เข้าไปทักใช่ไหมแล้วก็ประมาณว่าแบบมันก็แนะนำให้อะไรอย่างงี้แล้วเขาด้วยความที่เขาแบบอวยเรื่องนั้นไงก็ปกติใช่ไหมมันก็ขาย light novel เรื่องนั้นให้ฉันแบบเต็มที่เลยว่าเออไปอ่านสิไปนู่นนี่นั่นมีให้ยืมเลยนะอะไรเงี้ย ประเด็นอี light novel ที่นางขายให้ฉันอะ มันเป็นแนวฮาเร็มไง <laughs> ซึ่งฉันไม่ชอบก็คือว่าแบบมันเป็นแนว ฮาเร็มพระเอกเก่งอะทรงนั้นอะที่แบบภาพปกก็จะเป็นแนวแบบ การ์ตูนแบบว่าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไงนะนางเอกแบบน่ารักน่ารักแก้มแดงทำหน้าโมเอะอะไรเงี้ยเป็นแบบพระเอกแบบโลกดาบและแฟนตาซีพวกนั้นอะดาบแบบเวทมนต์ทรงนั้นอะ feel นั้นเลย ฉันก็แบบ ไม่ชอบฮาเร็มจ้าแล้วก็กลายเป็นว่าอคติ light novel เป็นในตัวเลยเพราะว่าเอาจริงๆส่วนใหญ่ light novel มันก็จะมีแต่แนวฮาเร็มใช่ไหม เนี่ยฉันอคติละ <laughs> ขอโทษขอโทษก็คือเอาง่ายๆว่าพอพูดถึง light novel ฉันก็จะไม่หยิบส่วนใหญ่ก็จะหยิบแต่มังงะไปเลยอะไรงี้เป็นเรื่องๆไปเลยเพราะอย่างน้อยก็ light novel มันก็นิยายอย่างหนึ่งใช่ปะล่ะก็คือแบบ มันก็นิยายอ่ะก็ใช้เวลาอ่านน่าดูอะไรงี้นานๆทีจะได้ซื้อใช่ปะล่ะก็จะซื้อนิยายที่เป็นนิยายไปเลยอ่ะไม่ใช่ light novel อ่ะ แล้วมาถึงตรงนี้ก็คือว่า มาเจอเรื่องนี้ ที่ฟินิกโพสตอนนั้น ฉันเกือบจะซื้อแหละตอนนั้นนะเกือบจะซื้อแล้วก็คือประมาณว่าอย่างที่บอกว่าประสบการณ์ first impression กับ light novel คือติดอคติไปแล้วว่าภาพจำ light novel ก็คือฮาเร็มอะไรเงี้ย <laughs> ใช่จะเถอะประมาณนั้นแหละก็กลายเป็นว่า ฉันก็คิดแล้วคิดอีกว่าแบบเอ๊ะ เนื้อเรื่องมันแบบว่าภาพมันเตะตาหนึ่งคือมันเป็นวายใช่ฉันเป็นสาววายโทษทีก็คือภาพมันเตะตาก็คือว่าแบบ ทรงนี้ฉันชอบทรงนี้ก็คือแบบว่า นายเอกที่กำลังโดน แบบจับมืออ่ะมันไม่ถึงขั้นที่แบบว่า ล้วงลึกไม่ถึงขั้นที่แบบกำลังเล้าโลมหรือจูบอะไรเงี้ยนะเป็นทรงที่แบบ มันกึ่งๆว่ากำลังโดนแกล้งไปในตัวอะไรเงี้ยคือนั่นแหละเอาแบบ ไปทรงนั้นอะแล้วก็เหลือบมาเห็นชื่อคำว่าคลั่งรักซึ่งเขาแบบ ว้าวแล้วเป็นพล็อตที่ฉันชอบที่สุดแล้วในบรรดาพล็อตนิยายพล็อตมังงะพล็อตอะไรก็ตามจะพล็อตหนังหรืออะไรก็ตามอะถ้าขึ้นชื่อว่าคลั่งรักอะแต่จะมองก่อนเลยแบบฮึบขึ้นมามองแล้วแบบฮะไหนดูซิเรื่องนี้มันเป็นยังไงใช่ไหมแล้ว <coughs> ฉันก็อ่านเนื้อเรื่องข้างหลัง เฮ้ยพล็อตมันดูอ่านง่ายมากคือมันพล็อตเป็นพล็อตทั่วไปมากก็คือนายเอกทะลุไปในโลกต่างมิติแล้วก็ไปเจอพระเอกแล้วก็ได้รักกันอะไรทรงนั้นใช่ไหมปกติเหมือนทุกอย่างก็เหมือนเรื่องที่ผ่านมามันหัวเว็บตูนอะไรก็มีหมดใช่ไหมที่แบบ feel แบบ หลุดเข้าไปแล้วก็ไปเลี้ยงต้อย แล้วโตขึ้นมาเขาก็คลั่งรักตัวเองอะไรเงี้ยก็เยอะชื่อว่ามันเยอะอยู่แล้วยิ่งยังแบบยัง เว็บตูนที่แบบอะไรว่านางร้ายหลุดเข้าไปแล้วเจอพระเอกที่แบบว่า โตไปจะต้องกลายเป็นสัตว์ประหลาดอะไรเงี้ยตอนเด็กๆโดนโกงโดนแกล้งนู่นนี่นั่นแล้วนางก็จะช่วยไว้แล้วก็จะแบบว่ากลายเป็นว่าสุดท้ายแล้วเขามารักตัวเองอะไรเงี้ยเยอะเยอะมากไอ้พล็อตแบบนี้เยอะมากฉันก็แบบเฮ้พล็อตนี้ฉันอ่านบ่อยแล้วมันอ่านง่ายแล้วมันเป็นวายแล้วฉันเพิ่งเหลือบมาเห็นว่า <laughs> มัน18บวกฉันก็แบบ18บวกเหรอ อีกหนึ่งภาพจำฉันกับคำว่า18บวกคือยิ่งถ้ามันเป็นนิยายอ่ะ มันจะค่อนข้าง หนักหน่วง ในระดับหนึ่งที่ฉันแบบค่อนข้างจะอ่านไม่ไหวอ่ะเป็น feel แบบ อ่านแล้วบิดอ่านแล้วดิ้นอ่ะ ตรงนั้นแหละก็กลายเป็นว่าอ่านไม่จบแน่นอนกลายเป็นว่าอ่านแบบไม่น่าได้ไม่กล้าอ่านเอาง่ายๆไม่กล้าอ่านเลยไม่กล้าหยิบมาอ่านเลยยิ่งถ้ามันขึ้นว่า18บวกเนี้ย ขนาดเว็บตูนอ่ะฉันยังไม่กล้าอ่านเลย <laughs> มัน feel แบบอ่านแล้วมันเขินมันบิดไปในตัวแล้วมันอ่านไม่จบก็เลยตัดปัญหา ไม่ซื้อดีกว่าแต่ก็คิดในใจจะซื้อมาเก็บไว้ดีไหมแต่แบบมันเป็น light novel นะซื้อมาฉันก็ไม่อ่านอยู่แล้วปะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมัน18บวกด้วยนะเธอนู่นนี่นั่นซื้อมาเธอก็ไม่น่าอ่านไหม ก็คิดไปคิดมาแล้วก็มาเห็นตรงนี้ อาจจะมองไม่เห็นตรงนี้เขียนว่าภาคต้น หมายความว่าเป็นเล่มหนึ่งฉันก็แบบอ้าวมีหลายเล่ม ก็เลยแบบอ่ะได้อีตัวเนี้ยตัวตัดสินเลยคือมันมีหลายเล่มฉันก็คิดว่า เล่มหนึ่งไม่จบ นั้นมันก็น่าจะมี2 3 4 5ฉันก็เลยโอเคงั้นไม่ซื้อแล้วก็ตัดใจไป จนกระทั่ง วันหนึ่งมันออกเล่ม2ต่อมา ทาดา มันออกเล่ม2มาฉันก็แบบนึกขึ้นได้ว่าเออไอเรื่องนี้นี่หว่าที่ตอนนั้นเราว่าจะซื้อแล้วก็ไม่ได้ซื้ออะไรเงี้ย มันก็แบบมันมีต่อเว้ยอะไรงี้แล้วเนื้อเรื่องก็คือภาพปกเปลี่ยนไปก็กลายเป็นว่าเป็นตอนที่พระเอกมันโตแล้วใช่ไหมก็เลยแบบ เออว่ะแล้วดูสายตาดูการกระทำดูท่าทางอ่ะมันน่าจะเป็นช่วงที่พระเอกแม่งกำลังคุกคามนายเอกแล้ว ประมาณนั้น ถามว่ารู้ได้ไงเพราะว่าอ่านมาเยอะทุกคนเป็นฉันรู้พวกเธอเป็นเวลาเธออ่านมาเยอะแล้วเธอเห็นอะไรเงี้ยเธอจะเดาออกว่ามันเป็นเรื่องเป็นยังไงใช่ไหม ใช่ฉันก็เป็นอย่างนั้นแหละ แต่มันเขียนขึ้นมาว่า ภาคจบก็แบบอ้าว มี2เล่มเหรอ มันมีแค่2เล่มที่สำคัญ มันออก box set box set ค่ะฉันก็เลยแบบ อ้าวมี2เล่มออก box set ด้วยฉันก็แบบว่า ซื้อเลย <laughs> ไม่คิดแล้วว่าก็ซื้อเลย ด้านนี้มาด้วยนี่แถมมากับเล่มสองเป็น short story อันนึง feel side story อ่ะแต่ก็อยู่ในเรื่องนี่แหละ เธอฉันก็เลยซื้อมาแล้วก็ ดองไว้ไม่ได้อ่าน จนกระทั่งปีใหม่หยุดยาวก็เลย ได้โอกาสหยิบขึ้น มาอ่าน ทีนี้เธอรู้ไหมฉันแกะซีลออกมา <laughs> ฉันแกะซีลออกมาแล้วฉันก็ถอดปกออกคือปกมันอย่างนี้ใช่ไหมฉันก็ถอดออกแล้วฉันก็เอาไปเก็บไว้ก่อนแต่มันยับแล้วฉันก็วางไว้บนหัวนอน3วันกว่าฉันจะหยิบขึ้นมาอ่านจริงๆ3วันจริงๆคือวางไว้แล้วก็เป็น feel แบบเขาเป็น feel แบบ ไซโคตัวเองไปในตัวปั่นไฟว่าเธอต้องอ่านนะเธอต้องอ่านนะเธอต้องอ่านนะอยู่งั้นนะแต่3วันที่ผ่านมาคือฟาร์มเกมตลอดเวลา จนกระทั่งวันนี้ได้เวลาหยิบมาอ่านเมื่อคืนหยิบมาอ่านเมื่อคืนและอ่านจบ2เล่มภายใน10ชั่วโมงเธอ มันถูกจริตฉันมาก คือแบบ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันได้อ่าน light novel ที่ฉันตั้งใจคิดว่าฉันหยิบมาเพราะเนื้อเรื่องและหน้าปกเอ้ยชื่อเรื่องและหน้าปกและคิดว่ามันน่าจะถูกจริตตัวเองและมันดันถูกจริตตัวเองจริงๆคือเธอฉันแบบ ฉันเลือกมาไม่ผิดจริงด้วยอ่ะฉันคิดว่ามันจะถูกจริตฉันแล้วมันถูกจริตจริงๆอ่ะเธออย่างที่บอกใช่ไหมว่าเวลาเราอ่านอะไรมาเยอะเราดูมาเยอะเราผ่านมาเยอะ เห็นพล็อตแบบเนี้ยเห็นชื่อเรื่องเห็นเนื้อเรื่องย่ออย่างเงี้ย เราก็จะพอเดาพล็อตไปพลางๆระหว่างอ่านใช่ไหมหรือเดาพล็อตก่อนซื้อ และบางทีก็เดาถูกบ้างเดาผิดบ้างบางทีแม่งหักมุมไปไกลบ้างก็มีแต่อีเรื่องเนี้ยเวลาฉันอ่านอ่ะฉันก็เดาพล็อตไปเรื่อยใช่ไหม เธอมันไม่เคยหักหลังฉันเลยแล้วฉันแบบเวลาฉันเดาพล็อตฉันก็จะเดาไปในทางที่ฉันชอบอยู่แล้วใช่ปะ มันไปตามทางนั้นทุก phase เลยจริงๆทุกฉบับทุกตอนแบบคือมันไปทางนั้นเลยมันไปทางพล็อตที่ฉันคิดไว้ว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เป็นจริงๆแล้วมันก็มีแต่พล็อตที่ฉันชอบอย่างที่บอกใช่ไหมคือแบบแม่เจ้านี่เป็นครั้งแรกที่แบบนิยายไม่หักมุมใส่ฉันนะ <laughs> ไม่หักหลังฉันนะ ที่สำคัญ ภาษาเขาอ่านง่ายมันเป็นนิยายแปลใช่แต่ว่าภาษาอ่านง่าย แล้วนายเอกอ่ะจะใช้ภาษาแบบปัจจุบันโลกปัจจุบันเลยอ่ะ ส่วนพระเอกฝั่งนู้นไอ้คนฝั่งนู้นก็จะใช้ภาษาของคนฝั่งนู้นใช่ไหมแต่มันก็จะผสมภาษาที่แบบเป็นใช้คำเดียวกันบ้างอะไรบ้างซึ่งมันอ่านง่ายมันอ่านเข้าใจมันจะรู้ว่าคนเนี้ยพูด หรือว่าคนนู้นพูดอะไรอย่างงี้ทีนี้ ที่บอกว่าเนื้อเรื่องมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะฉันไม่ได้โกหกนะ เรื่องย่อก็คือว่าพระเอกเอ้ยนายเอกที่แสนดี นิสัยดีเธอเขาเน้นเลยว่านิสัยดีแล้วทั้งเรื่องนายเอกเราเป็นคนที่นิสัยดีจริงๆอ่ะ เป็นแบบ พ่อพระ เป็นพ่อพระเป็นนักบุญที่สวรรค์ส่งมาโปรดอะไรอย่างงี้ ใช่น้องเป็นอย่างนั้นจริงๆแหละแต่ว่าก็อย่างที่เรารู้กันว่าไอ้เรื่องพวกนี้มันต้องมีปมใช่ไหม มันมีปมจริง แต่เรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา ก็คือนางเอกของเราโดนอัญเชิญตัวไปเป็นนักบุญแต่ตอนแรกอะ ก็คือไม่ได้ไปแบบไปโผล่ที่วิหารอะไรปกตินะคือนางมาโผล่แบบ ข้างนอกเมืองแล้วก็ใช้ชีวิตแบบว่า feel ขอทานหางาน <laughs> ขอร้องหางานทำไปวันๆอะไรแล้วก็มาเจอพระเอกแล้วก็เก็บเขามาเลี้ยง อ่ะพระเอกแบบกลางตัวน้อยๆเลี้ยงต้อยก็ว่าได้ ก็เนี่ยก็พระเอกแบบประมาณ10 กว่าขวบนางก็เก็บมาเลี้ยงแล้วพอ นางโตขึ้นนางก็เริ่มคลั่งรัก blah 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 แล้วก็เผชิญแบบอุปสรรคไปด้วยกันนู่นนี่นั่นจนจบแล้วก็ครองรักกันจบ happy end ว้า ใช่นี่แหละคือเนื้อเรื่องของมัน เธอคือมันแบบมันดีมากอาจจะพูดคำว่าดีกี่ครั้งเราก็ไม่รู้แต่มันดีมากจริงๆอะในเรื่องเนี้ยคือแบบ เนื้อเรื่องที่มันเป็นวายที่ฉันตามหามานาน <laughs> ใช่เนื้อที่ฉันตามหามานานคือพล็อตคือแบบใช่เลยอะใช่ที่แบบคำว่าคลั่งรักจริงๆมันควรเป็นอย่างนี้อะ คือเนื้อเรื่องเขาแบ่งเป็น phase แบบชัดเจนมากมี phase ดราม่าเล็กน้อยมี phase ให้ชวนที่แบบ สะใจ phase ที่แบบว่า เอาหวานฉ่ำจนไม่อยากจะอ่านต่อเพราะจิกหมอนฟินจิ้นอะไรอย่างนี้หรือไม่ก็ฉากที่แบบ18บวก อ่ะ แล้วก็นั่นแหละ คือแบบมันประมาณว่า มันจะดำเนินชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมใช้ชีวิตไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ขาดตอน แล้วก็ฉากหวานเยอะฉาก18บวก ประปรายเป็น feel ที่แบบ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คืออันนี้เนื้อเรื่องปกติใช่ไหมแล้วก็ค่อยหวานแล้วก็18บวก อ่ะแล้วก็กลับมาใช้ชีวิตปกติแล้วก็หวานแล้วก็18บวกอะไรเงี้ยคือนะเขาจะไม่แบบเขาจะแบ่ง phase ชัดเจนมากอะคือฉันชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่บอกว่ามันหายากก็เพราะว่าแบบมันไม่ มันขึ้นชื่อว่าเป็น18บวกใช่ไหมแต่มันจะไม่แบบ เอะอะก็เซ็กอะ คืออ่านมันฮวาเว็บตูนวายมาเยอะก็จริงนะแต่ว่า อย่างที่เห็นว่าทุกเรื่องอะทุกเรื่องจริงๆแม่งมุ่งแต่เซ็กอะ บางเรื่องก็เนื้อเรื่องดีมากเลยนะแต่เอะอะตอนเดียวก็เซ็กแล้วอะเอาจริงๆตอนต่อไปก็ยังเซ็กอยู่อะไรเงี้ยคือบางทีฉันก็เบื่อ <laughs> ฉันหาเนื้อเรื่องพวกนี้มันเยอะมากอะฉันถึงได้ชอบ ไอ้มันฮัวที่มันแบบว่า เป็นแนวแอคชั่นมิตรภาพ ซะเยอะมากกว่าที่จะเป็นวายแบบเต็มตัวก็มีนะคืออย่างเช่นในเรื่อง ไอ้ สองพี่น้องที่เขาเป็น ชื่อเลยนะ ยูจินอะ ยูจินกับยูฮยอนอะที่อะไรวะ S rank อะ my I S rank that I raise I like อะไรสักอย่างอะไรก็คือที่เขา เป็นพี่ชายกับน้องชายอะนั่นแหละที่แบบแล้วก็จะมีไอ้พ่อหนุ่มหัวทองตามติดอันนั้นฉันก็ชอบเรื่องที่เป็นคิมดกจากับจุนฮยอกฉันก็ชอบแบบนั้นคือมันแบบมันเป็น feel ที่แบบว่า มีความจิ้นกันได้แล้ววันๆไม่ได้เซ็กใช่ไอ้สองเรื่องนั้นมันไม่ไหวเชื่อฉันเถอะมันไม่ไหว <laughs> มันเป็นแค่แอคชั่นมิตรภาพนะทุกคน แต่นั่นแหละฉันชอบแนวนั้นว่ะแล้วมันหายากมากแต่วายที่แบบ ไม่เอะอะก็เซ็ก ไอ้เรื่องนี้มันก็เลยฉันชอบมากเขาแบ่ง phase แบบชัดเจนดีว่า phase เนี้ยจะเป็น phase เซ็กอีก phase หนึ่งจะเป็น phase หวาน อีก phase หนึ่งจะเป็น phase ดราม่านะอะไรเงี้ย คือมันชัดเจนนะมันไม่เอะอะก็แบบไปทางนั้นอะ และจริงๆฉันจะบอกว่า ฉันชอบอีกอย่างหนึ่งเลยคือพระเอกเรื่องเนี้ย มัน ไม่โง่ มันไม่ทำอะไร แบบ โง่ๆอะมันไม่ทำอะไรแบบแปลกๆว่าบ้าบอๆอะไรของมันวะผีเข้าผีออกอะไรเงี้ยไม่ถามว่าผีเข้าผีออกไหมใช่เป็นแนวปกติของพวกพระเอกก่อนจะโบ้ใช่ไหมคือนางก็โบ้มานานแล้วแหละแต่ไอ้พวกพระเอกสายโบ้มันจะต้องมีช่วงที่มันเป็นแบบหมาบ้าที่มันจะบ้าขึ้นมาจู่ๆก็ผีเข้าอะไรเงี้ย มันจะมีช่วงนั้นแต่ นางไม่ออกนอกลู่นอกทางอ่ะมันจะไม่เหมือนคนอื่นๆอะไรเงี้ย <laughs> คือมันจะเยอะใช่ไหมไอ้พวกที่แบบว่า พอถึงช่วงที่แบบวัยต่อต้านเอยหรือไม่ก็ ช่วงที่แบบผีเข้าเอยอะไรเงี้ยจะพยายามแบบทำให้นายเอกเราหึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นประมาณนั้น ในเรื่องเนี้ย มีนะมีแบบให้คนอ่านได้ลุ้นตอนนั้นแต่พระเอกเราไม่ทำ คือมัน spoil เลยก็คือนายเอกอะความที่เลี้ยงพระเอกมานางก็เห็นว่าตัวเองอะเป็นพ่อใช่ไหม แต่กับพระเอกไม่ใช่ไงเขาไม่ได้เห็นนายเอกเป็นพ่อ แล้วมันมีวันนึงที่แบบนายเอกก็แบบ ฉันต้องพูดออกไปให้ได้อะนางก็เลยพูดออกไปเลยว่าให้นายเอกอะผัดไปมีแบบ จะบอกปฏิสัมพันธ์ไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นบ้างไปมีแบบมนุษยสัมพันธ์กับแบบคนรอบข้างบ้างแบบนายเนื้อหอมมากนะนี่ไงแบบ มันก็มีสาวมาติดเยอะอะไรเงี้ยก็ไปมีบ้างอะแล้วพระเอกพูดว่าไงรู้ไหมนางพูดขึ้นมาเลยว่า งั้นถ้าฉันไปมีเซ็กกับผู้หญิงอะ นายจะแบบรู้สึกดีขึ้นใช่ไหม เธอ น้องมันพูดอย่างนี้อะแล้วคือแบบฉันในใจฉันก็แบบไม่เอาเธอคุณนักเขียนคะได้โปรดคือตั้งแต่เล่มหนึ่งฉันอวยมาตลอดคือจะมา มันก็อยู่ในเล่มหนึ่งแหละแต่หมายความว่าอ่านมาตั้งแต่แรกอะคือฉันอวยมาตลอดว่าพวกเธอไม่ได้มุ่งไปทางนั้นแล้วพวกเธอไม่ทำอะไรแปลกๆโง่ๆอะ อย่าทำเลยนะอะไรคือในใจฉันภาวนามากแล้วก็แบบเกือบจะไม่อ่านต่อแล้วเพราะกลัวจะไปเจอฉากนั้นเพราะอะไรรู้ปะ อย่างที่บอกว่าอ่านมาเยอะแล้วก็จะเจอพล็อตนั้นนี้มาเยอะ ว่า ด้วยความที่พระเอกมันเป็นปีศาจอะตรรกะการคิดแบบปีศาจอะไรเงี้ยมันจะเป็น feel แบบ ไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่อ่ะ แล้วมันมุ่งอย่างเดียวก็คือว่าจะทำให้นายเอกอะ มีความสุข อะไรเงี้ยแล้วถ้าการที่มันไปมีความสัมพันธ์กับคนอื่นอะจะทำให้นายเอกมีความสุขอะมันก็จะทำประมาณนั้นอะเป็นทรงนั้นอะเธอเข้าใจใช่ไหมคนอ่านอย่างเราก็จะลุ้นไงว่าแบบมันจะทำจริงไหมพระเอกอย่าหยุดปากแข็งแล้วรู้ใจตัวเองสักทีอะไรเงี้ย ไม่ถึงนายเอกพูดผิดคือนายเอกก็จะเป็น feel แบบคือฉันเลี้ยงเขามาแบบครอบครัวฉันเลี้ยงเขามาแบบเขาเป็นลูกเป็นหลานฉันเหมือนฉันเป็นพ่อเป็นพี่ชายอะไรเงี้ยมันก็จะเป็น feel แบบ ปฏิเสธตัวเองอ่ะก็คือปิดกั้นตัวเองกลายเป็นว่า ก็เหงาอ่ะเวลาเขาพูดอะไรแบบนั้นก็เหงาใช่ไหมแต่เอาจริงๆก็ตัวเองก็แบบ ปฏิเสธตัวเองว่าไม่ได้มันจะไปคิดแบบทางนั้นไม่ได้อะไรเงี้ยโคตรเกลียดเลย ไม่ว่าจะเรื่องไหนก็ตามที่มันเป็นอย่างนี้ก็คือแบบสุดท้ายก็มารู้ใจตัวเองทีหลังระหว่างนั้นคืออะไรคนอ่านเนี่ยจะขาดใจตายอยู่แล้วแม่งเอ้ยหงุดหงิดชิบหายอะไรเงี้ยน่ะก็คือแบบมันเป็นอย่างนั้น แล้วระหว่างนั้นพระเอกก็ได้นั่นงั้นฉันจะไปมีความแบบไปมีมนุษยสัมพันธ์กับคนอื่นบ้างอะไรอย่างนี้นางก็เริ่มตีตัวออกห่างกัน แยกห้องกันด้วย แล้วนางก็แบบเริ่มแบบว่าเมินเฉยต่อนายเอกใช่ไหมถึงไม่ถึงขั้นว่าเมินแบบ100%เป็น feel ประมาณว่า ห่างกันแบบห่างกันโคตรๆอ่ะเดินเดินผ่านกันเนี่ยทักทายก็ทักทายนะแต่ทักทายแบบห้วนๆสั้นๆเย็นชาแล้วก็เดินผ่านไปเลย ไม่ได้แบบยืนคุยกันต่อไม่ได้แบบเข้ามากอดมาอ้อนอะไรเหมือนปกติอะไรเงี้ยนายเอกแล้วก็หงอยจ้าแต่ก็คิดในใจว่ามันดีแล้ว ตามภาษานายเอกเป็นอย่างนั้น สุดท้ายก็ แพ้ต่อความคลั่งรักของเขาแล้วก็ผ่านอุปสรรคมากมายไปด้วยกันแล้วก็จบกันด้วยดี แล้วทีนี้ <laughs> อีกอย่างหนึ่งที่ฉันชอบที่สุดในเรื่องนี้นะก็คือพระรองค่ะ พระรองเรื่องนี้มันดีมากเธอมันเป็นพระรองในอุดมคติยิ่งกว่านิยายเรื่องนี้อีก <laughs> คือนิยายเรื่องนี้เป็นพล็อตคลั่งรักในอุดมคติฉันแล้วใช่ไหมอีพระรองอะโคตรพระรองในอุดมคติเลยเว้ยคือนางเป็นคนที่แบบ เปิดตัวมา เหมือนจะมีความแบบ ถ้าอ่านมาเยอะ เธอจะรู้สึกเลยว่าไอ้คนเนี้ยอีหมอเนี้ยถ้าโตไปมันต้องมีความเจ้าเล่ห์แล้วก็มีมุม dark ๆในตัวแน่นอน แต่เรื่องนี้มันไม่ dark เว้ยคือเรื่องเนี้ย มันไม่ dark แล้วมันเป็นคนที่แบบ มันเปิดตัวเลยอะว่ามันแบบชอบนายเอกนะ คือไอเนื้อเรื่องในเรื่องนี้มันจะเป็น feel ประมาณว่า ในโลกเนี้ยการแบบ rape ข่มขืนอะเออ การแบบบังคับขืนใจ การค้ามนุษย์ งานขายตัวการแบบฆ่าคนบาบาเป็นเรื่องปกติมากอะไรเงี้ย เป็นทรงนั้นอะแบบ setting มันจะประมาณนั้นนะมันก็เลยกลายเป็นว่าแบบ การมีความสัมพันธ์ทางกายอะเป็นเรื่องที่ปกติมากสำหรับแบบสามัญชนจะโดนอะไรเงี้ย แล้วทีนี้พระรองเรื่องนี้คือดีมาก นางเป็นคนดีนางไม่เชื่อว่าแบบเป็นคนดีแบบว้าวพ่อหนุ่ม cinnamon roll อะไรเงี้ยนะแบบประมาณว่าแบบว่า คือนางมีความเป็นคนที่แบบ อธิบายไม่ถูกอะที่เธอต้องมาอ่านเลยคือ ฉันอ่ะอย่างน้อยให้ดูรูป spoil แล้วนะ spoil มาเยอะแล้วมากลัวอะไรตอนนี้ เอออ่ะให้ดูรูป เธอดูก็รู้ว่าแบบ เนี่ยโตไปแม่งต้องเจ้าเล่ห์แน่นอนเนี่ยไอหมอเนี่ยคือพระรอง เนี่ย เธอคือน้องแบบ มันเปิดตัวเลยนะว่ามันชอบอิคุมิก็คือนายเอกของเรา มันชอบมันพูดมาเลยว่าชอบแล้วแบบนางจะเป็นคนที่คอยเรียกสติพระเอกเรียกสตินางเอกทั้งคู่อ่ะไอ้สองคนเนี้ยถ้าไม่เจอพระรองกับอแมนด้าแม่บ้านคนนี้นะ มันทำอะไรไม่เป็นแน่นอนอ่ะเอาจริงๆทั้งโลกอ่ะ ถ้าพูดจริงๆอ่ะพระรองแม่งแบกอีสองตัวเนี่ยให้มันอยู่ด้วยกันได้ให้มันอยู่ในโลกนี้ได้อ่ะคือแบบเป็นคนมีอำนาจ มีพลัง เปิดตัวมาว่าเป็นแบบเป็นขุนนางแบบ เขาเรียกว่าไง ขุนนางชนชั้นที่มันไม่ได้สูงมากเพิ่งจะขึ้นเป็นขุนนางที่มียศดีๆกับเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าพลังในการรักษาของตัวเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมที่แบบพระราชาก็ยังยอมรับอะไรเงี้ยน่ะ ก็กลายเป็นว่าเหมือนจะมีอำนาจแต่อำนาจใหม่ๆอีพวกขุนนางเก่ามันก็ไม่ยอมรับอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ปะถ้ามีเรื่องอะไรก็น่าจะช่วยได้นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นน่ะ แต่สุดท้ายแม่งแบกทั้งเรื่องอะคิดดูดิคือแบบมันเป็นพระรองที่ ก็เห็นนะมันรู้ทุกอย่างมันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับพระเอกมันรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับนายเอกรู้ไม่เชิงว่าแบบรู้แบบเบื้องลึกเบื้องหลังแผนเผิงอะไรงั้นนะหมายถึงว่ารู้เรื่องความสัมพันธ์ของพวกนี้รู้เรื่องความนึกคิดของพวกนี้แบบตามทันทุกอย่างอะเหมือนเป็นคนอ่านคนหนึ่งเลยอะ แบบอะอย่างตอนที่ อีสองคนเนี้ยมัน ไอ้นายเอกอะมันโดนพระเอก ปล้ำใช้คำว่าปล้ำเพราะว่าไม่ค่อยสมยอมเท่าไหร่แต่กึ่งกึ่งสมยอมเพราะนางก็ชอบพระเอกอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เข้าใจว่ามันไปทำไปเพื่ออะไรอะไรเงี้ยแต่พระเอกมันอยู่ในอารมณ์ที่แบบโกรธไงมันต้องการให้นางเอกกลายเป็นของมันจะได้กลับไปโลกเดิมไม่ได้อะไรเงี้ย อ่ะประมาณนั้นก็คือนางก็แบบมองหน้าก็รู้แล้วว่าไอ้พวกนี้แม่งได้กันไปแล้วอะแล้วนางก็เซลขึ้นมาว่าแบบ พวกนายทำกันไปแล้วสินะอะไรเงี้ย <laughs> คือนางบอกว่า พอปกติอะพอมันรู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมพวกพระรองมันจะหนึ่ง ก็ยอมแพ้ตีตัวออกห่างคอยช่วยเหลือห่างๆกับสอง เก็บความโกรธเอาไว้ในใจแต่ก็ยังรักนายเอกอยู่อะไรอย่างงี้ แล้วก็คอยช่วยเหลือห่างหรือไม่ก็อีกมุมนึงไปเลยก็คือ เข้าสู่ด้านมืดกลายเป็นสาย dark กลายเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็คอยแบบเสนอข้อเสนออะไรแปลกๆให้นายเอกเพื่อที่นายเอกจะได้ไปช่วยพระเอกอะไรงี้ที่มันเป็นพล็อตแบบที่เคยเห็นอยู่ปกติทั่วไปอะแต่อีเรื่องนี้มันไม่ใช่อีเรื่องเนี้ยมันเป็น feel แบบ ฉันก็อยู่ตรงนี้ได้อะฉันอยู่ตรงนี้เพื่อเธอฉันอยู่ตรงนี้เพื่อพวกเธอทุกสองคนอะไรเงี้ยคือแบบ <laughs> ฉันเกลียดมากเลยนางแบบพระเอกอะ คือยังไงพระเอกนางทำไม่เว้นแต่ละวันใช่ไหมทำแบบทำกับไอ้นายเอกอะ ไอ้ นี่มันก็เลยบอกว่านี่นายแล้วแบบมันเป็นช่วงหนึ่งที่พระเอกมันบาดเจ็บสาหัสมันก็ทำไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวอาการมันหนักขึ้นใช่ไหม <laughs> อีนี่ก็เลยมาบอกนายเอกว่าเนี่ยถ้าของขาดก็มาหามันนะอะไรเงี้ยแล้วพระเอกก็จะทุบมันตลอดเลย <laughs> คือความสัมพันธ์เป็นแบบเนี้ยคือนางชอบไปแซวแล้วอีพระเอกก็จะตีนางแล้วนางหลบได้ตลอดเลยนะ หลบได้แบบหลบได้อะฉันก็แบบหลบฟิวแบบโคตรผิวอะอะไรเงี้ยแล้วแบบความสัมพันธ์คือน่ารักมากอะแล้วแบบเป็นพระรองที่แบบว่า ต่อให้ตัวเองไม่สมหวังอะมันไม่ด้อยค่าตัวเองเลย มันดูมันมีความหวังอยู่ตลอดเวลา มันไม่ feel แบบ ฉันเข้าใจ ฉันแบบ ยังไงฉันก็รอเธออยู่ตรงนี้นะ ไม่ แม่งรุกใส่ตลอด ก็คือว่าแบบ เออ ถ้าเบื่อก็มาหามานะอะไรเงี้ย คือเป็น feel ที่แบบ แล้วมันก็ไม่ได้กีดกันพระเอกนะ เป็น feel ที่แบบว่ายอมรับอยู่ข้างๆอะจะอธิบายยังไงดี คือแบบมันถ้าเธอต้องมาแล้วเธอจะเข้าใจว่า นี่คือพระรองที่ฉันตามหามานานมาก พระรองที่ไม่พยายามตีตัวห่างเพราะแค่ว่าแบบตัวเองผิดหวัง พระรองที่ ไม่ไปลงกับคนอื่น พระรองที่แบบ มันโคตรโตเลยอะโคตรโตเป็นผู้ใหญ่เลยอะคือแบบโคตรโคตรผู้ใหญ่โคตรมีเหตุผลโคตรแบบ มีสติสัมปชัญญะโคตรโคตรของโคตรของโคตรอะ มันจะชอบแบบเป็น feel แบบเปิดตัวมาเหมือนเป็นพวกหลงตัวเองว่าเป็นอัจฉริยะนะแต่ฉันเริ่มคิดแล้วว่าแม่งอัจฉริยะจริงๆไอหมอเนี่ยแม่งเป็นอัจฉริยะจริงๆตั้งแต่เด็กแล้วอะความคิดนางคือแบบ ป๊าดไอหมอนี่ไอหนุ่มหนุ่มน้อย นายเป็นพระรองที่แบบว่า อยากให้มีเรื่องแยกเลยอะคือฉันคาดหวังนะเว้ยว่าในเล่มเนี้ย ไอเล่ม story เสริมอะ จะเป็นเรื่องของนาง อ้อไม่ใช่ แต่ในเรื่องมันก็ไม่มีแววว่านางจะไปชอบใครอยู่แล้วนอกจากนายเอกใช่ไหมมันก็เลยแบบคิดออกยากนิดนึงยกเว้นแต่จะแบบ เว้นช่วงออกมาว่าแบบประมาณว่า10 ปีต่อมาอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเรื่องของนางไปเจอคนรักคนใหม่อะไรเงี้ย ไม่แต่ในเรื่องนี้มันจบแค่ตรงนี้เลยไงก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ก็ดีใจที่นางยังอยู่กับเราตลอดไปอะไรงี้ <laughs> คือไอ้สองคนนี้ก็ไปเขาไปส่วนพระรองเราเป็นคนจองเองอะไรงี้นะคะ <laughs> คือนางดีมากเธอคือแบบ ช่วยตั้งแต่ครั้งแรก ยันครั้งสุดท้ายช่วยให้ที่ซุกหัวนอน ช่วยให้รอดพ้นจากภัยอันตราย ช่วยให้แบบไปที่กำบังนู่นนี่นั่น ช่วยไปที่พักพิง เป็นครอบครัวใหม่ของนายเอก เป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริง ๆคำนี้ไม่เกินจริงเลยสำหรับพระรองคนนี้ ทั้งนายเอกทั้งพระเอกอะเออทั้งคู่อะแม่ง กับเอาเป็นว่า เรื่องนี้มันดีมาก แนะนำเลย เป็นไปได้ก็ให้ซื้อเป็น box set เอามาเก็บแบบนี้ กล่องซีนะ กล่องสวยมากเลย ดูดิ เก็บได้พอดีเลยด้วย ไม่ใช่แค่สองเล่มนี้นะ เก็บแบบใส่เล่มนี้ได้ด้วยเหมือนกัน ใส่ไปได้เลย อะไรอย่างงี้ คือมันดีมากเธอ มันดีแบบ ถึงขั้นที่ฉันต้องเอามาพูดอะคือมันอดไม่ไหวที่อยากจะพูด คือฉันอาจจะพูดติดขัดบ้าง อวยบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกนะว่า เอามาอวย ใช่แล้ว เอามาฝอย คือแบบไม่ได้มารีวิวไม่ได้อะไร มาฝอย feel แบบเมาส์ให้ฟังอะไรเงี้ยว่าแบบ คือฉันอยากเมาส์แต่ฉันไม่รู้จะเมาส์ให้ใครฟัง ฉันก็ขออนุญาตเมาส์ลงโซเชียลแล้วกันนะ ใครอ่านก็มาฝอยกันได้ ฉันอาจจะพูดติดขัดบ้าง อาจจะพูดอวยไปบ้าง แต่ก็อย่างที่บอกว่าอวยอวยทุกอย่างจริงๆ เพราะว่าเป็นเรื่องที่อวย มาฝอยแบบอวย ฉันจะติดแปะติดแท็กไว้เลยว่าฝอยแบบอวย อวยจัดๆเลย คือฉันแบบ ฉันรีวิวไม่เป็น แต่ฉันอยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันดีมากเลยอะเธอ คือแบบว่า คือถ้าใครได้ไม่อ่านอะก็ ยินดีด้วยนะ คุณได้วายเรื่องหนึ่งที่เนื้อเรื่องดีใช้ได้เลย พระเอกดีนางเอกดีพระรองดี ตัวประกอบก็ดี ดีมาก รักนะคะป้าอแมนด้า รัก รัก อย่างนี้ไหมรัก รักเลย นี่ป้าอแมนด้าคนนี้ นี่ป้าอแมนด้าดูหน้าก็รู้เลยว่าหน้าตา ใจดีแน่นอน น่ารักมาก คือชอบอะ ชอบเลย โอเคนะนอกเรื่องกันมามากพอแหละ ก็คือสำหรับใครที่ ฟังแล้วงงๆป่งๆประการใดก็ขออภัยด้วย อย่างที่บอกว่าเรามาฝอยเราไม่ได้มารีวิวไม่ได้มาอะไรทั้งนั้น แค่อยากมาเมาส์ว่า ฉันชอบเรื่องนี้มาก และฉันก็อวยมันมาก ถ้าใครอยากลองไปติดตามเองนะ ก็ แนะนำจริงๆ แพงนิดนึง ก็ปกติใช่ปะสมัยเนี้ยเล่มละ300 400อะเออ แต่เล่มมันเล็กแค่นี้ก็ค่อนข้างแพงแหละ แต่ดีนะ ก็โอเคโอเคดีราคาโอเคดี แล้วก็ ถ้าจะให้สรุปเนื้อเรื่อง สรุปไม่ได้ <laughs> โทษที <laughs> เอาจริงเอาง่ายๆว่าเนื้อเรื่องมันตามเนื้อเรื่องย่อเลยก็คือพระเอกหลุดมาในโลกใหม่ เก็บไม่ใช่นายเอกอะหลุดมาในต่างโลก ถูกอัญเชิญมา เก็บพระเอกมาเลี้ยง เลี้ยงไปเลี้ยงมาเขาคลั่งรักตัวเอง สมหวัง อ่ะสี่อย่าง สี่ step แค่นี้เลย เอาง่ายๆว่าพล็อตหลักๆมันมีแค่นี้เลย แล้วก็ช่องของเรื่องก็แฟนตาซี โรแมนติก แอคชั่น นิดนึง ดราม่า ดราม่ามีเป็นช็อตๆ ไม่เยอะมาก ไม่เครียดมาก แล้วก็มีจุดที่แบบ เขาขยายความดราม่าได้ดี แล้วก็ อะไรอีกนะ คลั่งรักของจริง อันนี้ที่หนึ่งเลย คลั่งรักจริง ไม่หยอก คลั่งรักจริงๆมาก แล้วก็ตลกโปกฮาเพราะอีพะลอง ใช่ ชีวิตประจำวันด้วยหนึ่ง ครอบครัวด้วยหนึ่ง ครบอบอุ่นอีกหนึ่ง และ18บวก ของจริง <laughs> 18บวกของจริงนะ มันยายเป็นฉากๆเลยเว้ย แล้วก็ มีช็อตที่สะใจอยู่สะใจมัน feel แบบอีพวกนั้นโดนแดกอะเออไอพวกที่แบบมันทำไว้กับนายเอกของเราอะไรก็จะ feel แบบโดนแดกในที่สุดเธอก็รู้ความจริงแล้วสินะอะไรเงี้ยสะใจมากมันจะเป็น feel แบบฮ่าในที่สุดก็มีคนรู้ความจริงสักทีอะไรอย่างงี้แล้วรู้ใจกันสักทีประมาณนั้นมันก็จะมีความแบบโล่งใจในฐานะคนอ่านนิดนึงแล้วมันก็จะเป็น feel แบบโดนแดกเออประมาณนั้น แล้วก็ เสียใจอย่างเดียว มันไม่มีลูก <laughs> ฉันชอบแนว mpreg อะเธอ แต่ว่าเรื่องนี้มันไม่ได้แนว mpreg แต่ก็มีช็อตที่เขาแบบ พระเอกไม่อยากทำลูกอยู่อะ โอเค เจอกันเรื่องหน้า ถ้ามีเรื่องหน้าน่ะนะ <laughs> ใครอยากเมาส์อะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้อย่างที่บอก คือฉันแค่มาฝอยมาเมาส์เฉยๆว่าฉันอ่านเรื่องนี้แล้วมันรู้สึกแบบนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบคือมันอดไม่ไหวที่จะต้องหาคนเมาส์ด้วยอะ ถ้าใครผ่านมาเห็นคลิปนี้มาดูจนจบแล้วก็อยากเมาส์ก็เมาส์นะ เมาส์ไม่เมาส์เรื่องนี้ก็ได้ เมาส์เรื่องอื่นก็ได้ เผื่อฉันเคยอ่านแล้วฉันก็จะไปเมาส์ด้วยอะไรอย่างนี้ หรือถ้าฉันไม่เคยอ่านก็เมาส์ไว้ก็ได้ฉันไปตาม โอเค ส่วนเรื่องหน้า อย่างที่บอก จะไปอ่านเรื่องนี้ เพิ่งแกะซีลเลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปอ่านเรื่องนี้ ถ้ามีอะไรให้เมาส์อ่ะ เดี๋ยวมาเมาส์ต่อ โอเค เจอกัน บ๊ายบาย